สวัสดีแฟนคลับ FORFEE ทุกคนนะคะ วันนี้ฟี่จะพาเพื่อนๆไปเปลี่ยนสีผมมาลุ้นด้วยกันว่าจะรอดหรือจะร่วงไปดูกันเลย ค่ะ อยู่กับฟี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ฟี่ก็จะมาย้อมผมนะคะ ทุกคน ทุกคนสังเกตเห็นผมฟี่ไหมคะ มัน fade แล้วนะคะ แล้วก็โคนก็ขึ้นนะคะ ฟี่ย้อมมาสีน้ำตาลมาหลายเดือนมากๆแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีที่เราจะย้อมผมกันนะคะ แล้วก็มาดูกันนะคะว่าฟี่อ่ะจะย้อมสีอะไร ฟึบเราก็ได้วาร์ปมาที่ร้านเจ๊หมวยบิวตี้แล้วนะคะ มีสีผมให้เลือกเยอะมาก จนสุดท้ายฟี่ก็ได้สีที่ถูกใจนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปย้อมผมที่บ้านกัน
เฮ้ย
เมื่อกี้นะคะเราก็ไปซื้อสีมานะคะ เราก็เลือกเป็นยี่ห้อนี้นะคะทุกคน
อ่า
เราซื้อสีเบอร์ พี สิบห้า นะคะ หนูไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าย้อมออกมามันจะเป็นแบบเหมือนในรูปไหม หนูอยากได้ออกแบบเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะเพราะว่าผมตอนนี้มันสว่างนะคะทุกคน
อืม
ชื่อว่าสีบอลเข้มประกายหม่นนะคะ
นี่นะครับ
นี่ซื้อมาสามกล่อง ไม่รู้ว่าจะพอไหมนะคะทุกคน
โอ้โหสามกล่องไม่พออีกเหรอ
คิด คิดว่าน่าจะพออยู่นะ เพราะว่ารอบก่อนสี่กล่อง แต่ว่าผมยาวกว่านี้ไง น่าจะพอนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะไปผสมสีกันก่อนนะคะ อ่ะนะคะ นี่คืออุปกรณ์ผสมสีของเรานะคะ มีหวีผสมสีแล้วก็อันนี้นะคะ นี่ที่ผสมสีไปซื้อมา อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ สีของเรา เราก็จะแกะแล้วก็ผสมลงไป อ่า อันนี้ก็คืออะไรก็ไม่รู้นะคะ
อืม
ที่เขาให้มาผสมกันสองอันนี่
อ่าโอเค
ก็ผสมกันลงไปหมดกล่องแล้ว มีเท่านี้มีสองอัน อันนี้เราก็ต้องเจาะรูก่อนนะคะ เอาฝามันเจาะอย่างนี้
อ่าเหมือนขนมนั้นเลยอะ
ใช่เสร็จแล้ว
ไอ้ขนมเคยกินไหมขนมเอ่อไอศครีมที่มันเป็นเหมือนวัฟเฟิลแล้วก็ไอที่บีบๆอะเป็นไอศครีมอะ
บีบ หรอ
อ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปแปะไว้เออ
เออ แล้วก็
นี่เลยโคตรอร่อยอะแต่ก่อน
นะคะ แล้วก็บีบไปค่ะ
บีบบีบบีบ
บีบให้หมดหลอดเลย
เออดูเนื้อครีมสิอุ้ย
โอ้ย สุดยอดจริงๆ
เหมือนเส้นราเมงเลยอะโอ้ยังไม่หมดเลยเอาให้คุ้มๆมาเดี๋ยวเจ๊ให้ตากล้องบีบให้เด้อเออ
บีบ เดี๋ยว มันแข็งอ่ะ ให้ตากล้องบีบให้
เจ๊พรมิทีน
<laughs> เออ
นี่มิทีนแฟนแม่เขาจะเข้ามาอยู่บ้านเรานะ
สวัสดีครับน้องนิว
จะเรียกน้องทำไมลูกพี่น่ะรุ่นเดียวกันกับเธอ
ไอไอมิทีนช่วยพรหน่อย
คุณ โอเคครับ
ไอมิทีน
โอเคครับยายพร
กูยายพรเลยเหรอ
โอเคครับยายพรยายเพน
พี่พรว่าอย่างนี้
ป้าพร
<laughs>
บีบไปเลยอย่างเงี้ย
กว่า
แล้วก็เอาแปรงมาจ้วกแล้วก็
เทอันนี้ก่อน
แปรงฟันเลยนะครับผมอันนี้พร้อมแปรงฟันเลยนะ
<laughs>
อ่ะต่อไป
ได้เหรอ อันนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้ เขาให้ผสมกันนะคะ
เลยนะ
ทำไมมันไม่โฟกัสวะ
นี่
โอ๊ย มือโดนปอก
อ่ะเรียบร้อยเป็นโมจิ
โอเค
เรียบร้อยครับ
เราก็ผสมอีก อันหนึ่งโอ้ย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 มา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 โอ้ยอ้วน
โอ้ยหมาหมาหมา หมาอ้วนอ้วนอ้วน ขอโทษนะอ้วน
ชื่ออ้วนนะคะตัวนี้มุมกล้องแบบไม่ไหวนะ
ไม่ไหวมากไม่ไหวมาก
ไม่เป็นไรนะคะ ขออภัยค่ะ
ต่อไปเราก็จะมาใส่อันนี้นะ
เป็นอันที่สองก็ผสมลงไป เอ้ยคุณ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 ยังไม่เจาะเลย
ฮะ อ๋อลืม
เออคุณ
มันเป็นมุกนะครับน้องๆเอ
คุณมิทีน
อ
คุณมิทีน คุณยังไม่เจาะเลย
ป้าพรอย่าพูดมากหลาย
<laughs>
ฟืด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 
นี่นะคะ คนครับ
โอเค
อ่ะนะคะ พอเราเทเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้แค่สองอันนะคะ มันล้นแล้วค่ะ แล้วเราก็จะคน อุ้ยคนยากอยู่นะ ต้องค่อยๆคนนะคะ
เด็กๆอย่าไปกินนะครับผม
มันเหมือนซีรีแลก
ซีรีแลกคืออะไรวะ
เอ้าที่เด็กน้อยเขากินกันน่ะ เด็กเด็กน้อยน่ะ
อืม
ซีรีแลกที่ไม่มีฟันแล้วกินซีรีแลก
เหมาะกับเจ้าของช่องเลยนะครับผมไม่มีฟัน
รู้ได้ไง
ไหนยีฟันนะครับ
ไม่เอา ไม่เอา นี่
เสร็จยังเนี่ย
เดี๋ยวมันต้องคนให้เข้ากันอ่ะ ใจเย็นๆ ตากล้อง ใครอยากให้ทำคลิปอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน แต่เอาที่แบบงบพอดีนะคะ เพราะว่าเจ้าของช่องไม่ค่อยมีเงิน
ไม่มีเงินมาสี่คลิปแล้วนะ
ใช่ เจ้าของช่องไม่ค่อยมีงบเท่าไหร่นะคะทุกคน ฝาก support ด้วยนะคะ คอมเมนต์ว่าทำคลิปอะไรแต่ขอที่เจ้าของช่องทำได้ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็การตัดต่อเป็นยังไงบ้างคะทุกคน คอมเมนต์มาได้นะคะ
ครับผม
จะได้ให้คนตัดเขาดูเพื่อเป็นกำลังใจให้คนตัดด้วย ถ้าไม่ดีก็พูดมาได้นะคะว่า
ถ้าไม่ดีตีปากแค่นั้นแหละตีปากเตะปากเลย
ต้องเอาตัวไหน โหดร้ายเกินตะกล้อง อ่า สีมันเริ่มออกแล้วนะคะทุกคน
มันโจ๊กกล้วยไม่รู้
มันยังเป็นก้อนอยู่เลยอะสีอะฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคน รับรองว่าจะเสิร์ฟคอนเทนต์เรื่อยๆนะคะ คอนเทนต์แบบทั่วไปนะคะ
ใครเรียกวะเห็นไหมครับผมเด็กน้อยจะกลับบ้านไหนเนาะอยู่ตรงนู้นหวัดดีหวัดดีสวยแล้วมีโจทย์แน่
คลิปเมื่อกี้แม่ก็ใส่ใจ แม่ใส่ใจเต็มเลย
อืม ใส่ใจทุกคน
ใช่ อย่าลืมไปดูคลิปต้มยำกระดูกหมูด้วยนะคะทุกคน
ครับผมเดี๋ยวตอนแรกอ่ะเดี๋ยวตอนแรกผมยังไม่ได้ตัดคลิปที่ทำผมทรงนี้เลยนะครับผมย้อมผมรอบแรกอ่ะยังไม่ได้ลงเลย
คลิป ย้อมใหม่อีกแล้ว
ย้อมใหม่แล้ว
ใช่
อืมคลิปโหตั้งหลายเดือนแล้วดูดูทรงแล้วเนี่ย
แหม ดองดองดอง
ดองไว้นะครับผมเดี๋ยวอาจจะได้ดูนะอาจจะได้ดู
อาจจะ
อ่าก็ดูเอาว่ามันนานขนาดไหนแบบโคนจนโคนดำอะครับผม
ใช่ ขึ้นยาวมาก อ่านี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ทุกคน นี่ค่ะ เป็นไงล่ะ
น่ากินจัง
ไม่ใช่ ต่อไปเราก็จะมาย้อมนะคะ แต่ว่า ไม่ใช่ตากล้องยอมนะทุกคน
นี่
ใช่ จะไปเรียกน้องมายอมให้นะคะ มาดูกันนะคะว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ฟี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าสีผมมันไม่เท่ากัน แล้วก็ดูสีอันนี้ ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
อ่ะรอดูผลลัพธ์แล้วกัน
มันน่าจะเข้มขึ้นนะคิดว่าเออ
เออ น่าจะเข้มน่าจะออกน้ำตาลน้ำตาลทองทองนิดนึง
เออ โอเคนะคะทุกคน
โอเค
เดี๋ยวไปย้อมกันเลย
ไปย้อมกันเลย
อ่าค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ช่างกิตติมศักดิ์เรามาแล้วนะคะ
โอเค
นี่ไปปลุกมาจากที่นอนเลยนะคะ
อ่าทำบาปทำกรรมนะครับผมแต่ตอนนี้
<laughs> ใช
ขออนุญาตอาจจะเซ็นเซอร์หน้าไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำตอนนี้ช่างยังไม่ได้อาบน้ำนะครับผมไม่มีใครได้อาบน้ำตอนนี้
่ <laughs> ค่ะดูนะคะว่าช่างเขาจะทำอะไรก่อน ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
โอเค
ดูว่า
เดี๋ยวเราไปถ่ายข้างหลังก่อนเลย
เออ ช่างเขาจะทำอะไร
ช่างเขาจะทำอะไรเอา
เหนื่อยเออ
อ่า ช่างน่าจะนอนเยอะไปหน่อย
เอา
กลิ่นแรงมาก
อืม
ช่างน่าจะนอนไม่พอนะครับ
ฉีดนี้กลิ่นแรงอ่ะ
ก็ยี่ห้อเดียวกันกับอันเมื่อกี้ อันที่ย้อมวันแรก
มันแรงจริงอะ
เออ
ช่างต้องช่วยกันนะคะเป็นช่าง
ต้องช่วยกันนะ
ผมหนักผมหนาผมหนา
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่างบน้อยนะครับไม่มีเงินจ้างช่างนะครับผม
ใช่ เรามีแบบใส่แบบป้องกันด้วยนะ
มาป้องกันเปื้อน
ป้องกันได้จริงเปล่าวะ
ไม่รู้
<laughs> ดู
ป้องกันเปื้อนพร้อมรับประทานอาหาร
อืมพร้อมรับประทานอาหารเลย ตามใจช่างเลยนะคะ
อืม
โอเคนะครับโอเคนะครับ
เสียงแหบเฉย
ต้องต้องการน้ำนะคะ
ต้องการน้ำ
เออ พูดเยอะเกิน
เดี๋ยวเราจะไปดูผลลัพธ์ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะน้องๆคลิปต้อนรับหน้าหนาวอ่า
ใช่ลมหนาวกำลังมาแล้วนะคะทุกคน มีอะไรนะ แพ้ว่าอะไรนะ
ไม่มีเอฟเฟกต์ลมนะลมจริง
อ๋อ ไม่มีเอฟเฟกต์ลม ลมจริงๆ
ไม่จำเป็นต้องใส่เลย
<laughs> อ๋อ มันต้องมี เออ ลมจริงๆ
ลมจริงลมจริง
ค่ะ นี่ก็ครึ่งหัวแล้วนะคะทุกคน มาดูกันนะคะ นี่ครึ่งหัวนะคะ ย้อมมาได้ครึ่งหัวแล้วนะคะ ช่างพักเติมแบตอยู่นะคะ ช่างเติมอยู่
ช่างเติมอยู่นะ
ใช่ ช่างพักเติมนะคะ
นี่นะได้ครึ่งหัวแล้วนะเนี่ย
ครึ่งหัวแล้ว
ช่างเดินไปไหนนะช่างนั่นน่ะ
<laughs> ช่าง
เดินอ้อมไปไหนนะ
ช่างเติมอยู่นะคะทุกคน
ช่างเติมอยู่โอเค
เออ เรามาดูเอ่ออีกทีกันตอนเสร็จนะคะทุกคน
อืม
ฟึบอ่ะนะคะ เราก็ย้อมผมเสร็จแล้วนะคะ
อื
นี
ม่ อ่าหมุนครับหมุนหมุนหมุน
เป็นยังไงบ้างคะ หมุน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 
อ่าประมาณนี้นะ
เนี่ยประมาณนี้นะคะ เราก็ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็มาดูกันนะคะว่าจะออกมาเป็นยังไง
อ่า
อ่า เราดูกันเลยตื่นเต้น
รอดูกันเลย
ตื่นเต้น
รอดูกันเลยหมายถึงคลิปอะรอดูกันเลยอีกกี่เดือนอีกกี่ปี
<laughs> อีกเดียว ไง เราจะลงคลิปเร็วๆแล้วนะคะทุกคน
อ่า
ฝากกดติดตามเราเยอะๆนะคะ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปแบบว่าวาร์ป
วาร์ปไปเลยนะคะ
อ่าสามสองหนึ่ง
อ่าหนึ่งหนึ่ง ฟึบ
กระโดดกระโดดไม่กระโดด เลยสามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
เออ
ค่ะ นี่ก็คือสีผมนะคะที่ฟี่ย้อมออกมานะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน
อุ้ยมีออร่า
ใช่เป็นไงล่ะ
มากๆเลยจ้ะสาว
มันเป็นน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ
โอเคค่ะน้อง
อ่ะ จะอินเสิร์ตไหมคะคุณ
insert insert ในหันหัวหน่อยสิ
หันหัว
อุ้ยมันสะท้อนเสียงเลยอุ
ใช้
ย่
สวยไหมคะทุกคน สวยไม่สวย
สีเก่าสวยกว่าอุ้ย
สวยไม่สวยคอมเมนต์มานะคะ
โอเค
ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ
ใครคุยกับหมาครับผม
อุ๊ย อุปสรรคเยอะมากเลยนะคะทุกคนอุปสรรคเยอะมากเลย
อุปสรรคเยอะคลิปนี้ โอเคเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบาย
ใช่ อืมอืมอืม เจอกันคลิปต่อไปนะคะตัดต่อเป็นยังไงก็รอดูนะคะทุกคน
เออ เออ อืม
อาจจะเซ็นเซอร์หน้าไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำ ตอนนี้ช่างยังไม่ได้อาบน้ำนะครับผมไม่มีใครได้อาบน้ำตอนนี้
เออ